สวัสดีครับผมวันนี้จะมาแนะนำการตั้งค่าโปรแกรมที่ใช้ในการจัดการเรื่องหูฟังของตัว Xiaomi นะครับผม ตัวหูฟัง Xiaomi รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Handset Air สอง นะครับผมหน้าตาก็ถ้าเกิดดูจากในรูปก็จะเป็นคล้ายๆของ Apple นะครับ ในสเปคที่เขาแจ้งมาหูฟังจะมีสองข้างก็คือใช้แบบสัมผัสคือฝั่งซ้าย ถ้าเกิดดับเบิลคลิกสองครั้ง ก็จะเป็นการเรียกผู้ช่วย ในส่วนของหูฟังฝั่งขวาก็ถ้าเกิดกดสองครั้งก็จะเป็นการหยุดเพลง แล้วก็อีกครั้งก็จะเล่นเพลงต่อไป แต่เราสามารถที่จะตั้งค่าหูฟังให้ใช้งานอย่างอื่นได้ด้วยก็คือ ในส่วนของนอกจากเรียกผู้ช่วยแล้วคือสามารถที่จะข้ามเพลงหยุดเพลงโดยที่จะสามารถสลับไปมาทั้งสองข้างของหูฟังได้ ตัวหูฟังก็คือนี่คือสี่เหลี่ยมเปิดออกมา ก็จะมี ฝั่งขวาแล้วก็ ฝั่งซ้าย ก็จะเหมือนคล้ายๆของ Apple นิดนึง โอเค ต่อไปมาดูในส่วนของตัวโปรแกรมว่าจะสามารถดาวน์โหลดได้จากไหนบ้าง โปรแกรมปกติที่โหลดจะเป็นภาษาจีน แต่จะมีในส่วนของตัว custom ที่มีภาษาอังกฤษเข้ามานิดหน่อย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ตัวโปรแกรมจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็น เอ ไอ ของทาง Xiaomi คือตอนนี้ที่เป็นเวอร์ชันที่มีการใส่ภาษาอังกฤษมาจะเป็น สองจุดเจ็ดจุดสองสาม นะครับผม วิธีการเริ่มต้นก็คือหลังจากที่โหลดโปรแกรมมาเสร็จแล้วนะครับ หลังจากดาวน์โหลดและทำการติดตั้งโปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีไอคอนขึ้นมาชื่อว่า Mi เอ ไอ นะครับ คลิกเข้าไปที่ Mi เอ ไอ รอสักครู่ โอเค จากนั้นก็กดปุ่ม Add Device นะครับ เปิด เลื่อนหาในส่วนที่เป็น Xiaomi แล้วก็ Bluetooth Handset นะครับ โอเค จากนั้นก็ รอให้ Connect หลังจากที่ ตัว Connect เสร็จแล้ว โอเค โปรแกรมก็จะแจ้งว่า Connect เรียบร้อยแล้ว ไปที่ตัว Handset Setting นะครับ จะมีตัวเมนูโผล่ขึ้นมาคือ หน้า แรกสุดของตัวฟังก์ชันที่เราจะเซตก็คือ ฝั่งขวาฝั่งขวาโปรแกรมก็จะบอกว่าให้เราเลือกว่าจะเป็น เป็นการตั้งค่าเมนูอะไรคือจากตัวอย่างก็จะเป็นการเล่นแล้วก็หยุด ในส่วนของฝั่งซ้ายก็จะบอกว่าเล่นเพลงถัดไป ว่าเมนูที่มีเลือก ตัวบนสุดก็จะเป็น เล่นเพลงก่อนหน้านี้ แล้วก็ เล่นเพลงถัดไป แล้วก็หยุด ตัวล่างจะเป็นการเรียกผู้ช่วย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันก็คือเล่นเพลงก่อนหน้านี้ เล่นเพลงถัดไป หยุด แล้วก็เรียกผู้ช่วยก็คือในส่วนนี้ก็จะเป็นของ Google หลังจากเลือกเสร็จแล้ว ตัวหูฟังก็จะสามารถที่จะ เปลี่ยนเมนูจากการที่เรากดปุ่มซ้ายสองครั้งเป็นเรียกผู้ช่วยก็กลายมาเป็น เล่นเพลงถัดไปได้ ครับผม